สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพ่อครูอีกครั้งนะครับ ในส่วนของวันนี้จะเป็นวิชาวิทยาการคำนวณนะครับของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้เราจะเรียนเรื่องขั้นตอนการประมวลผลข้อมูลด้วยคอมพิวเตอร์นะครับครับขั้นตอนการประมวลผลข้อมูลด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับ ได้แก่ Input นะครับ ก็คือการนำเข้าข้อมูลนะครับ อันที่สองก็คือ Processing นะครับ ก็คือการประมวลผลข้อมูลนะครับ อันสุดท้ายเป็น Output นะครับ ก็คือการแสดงผลข้อมูลนะครับ ซึ่งต่อไปเราจะได้เรียนรู้กันว่าในแต่ละส่วนนั้นมีกระบวนการทำงานอย่างไรนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของขั้นตอนที่หนึ่งกันเลยนะครับ ขั้นตอนการเตรียมเพื่อนำเข้าข้อมูลนะครับ หรือ Input นะครับ Input เป็นการจัดเตรียมข้อมูลที่รวบรวมมาแล้ว ให้อยู่ในลักษณะที่เหมาะสม และสะดวกในการประมวลผลนะครับ ซึ่งจะมีสี่ขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งการลงรหัสนะครับ coding coding ก็คือเป็นการใช้รหัสแทนข้อมูลจริงทำให้ข้อมูลอยู่ในรูปแบบที่สะดวกรวดเร็วต่อการประมวลผล ช่วยให้ประหยัดเวลาและพื้นที่นะครับ โดยรหัสสามารถเป็นได้ทั้งตัวเลขและตัวอักษร เช่น ข้อมูลเพศของนักเรียนนะครับ ให้รหัส M แทนเพศชายนะครับ รหัส F แทนเพศหญิง หรือการใช้รหัสแทนชื่อแผนกในการทำงานนะครับ ขั้นตอนที่สอง การตรวจสอบข้อมูล editing นะครับ เป็นกระบวนการที่ทำให้ข้อมูลมีความถูกต้อง และเหมาะสมที่สุดก่อนนำไปประมวลผล เช่น การตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล การปรับปรุงแก้ไขข้อมูล หรือนำเข้าข้อมูลที่ไม่ถูกต้องออกไป เช่น การตรวจสอบความถูกต้องของคะแนนสอบของนักเรียนก่อนนำไปประมวลผล หากพบความผิดพลาดให้ดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้องก่อนนำคะแนนเหล่านั้นไปคำนวณหาผลการเรียนเฉลี่ยหรือเกรดนะครับ ขั้นตอนที่สาม การแยกประเภทข้อมูล classifying นะครับ เป็นการแยกประเภทข้อมูลออกตามลักษณะข้อมูล หรือตามลักษณะงานที่จะนำข้อมูลไปใช้ เพื่อความสะดวกในการประมวลผลครั้งต่อไป เช่น การแยกข้อมูลประวัติตามชั้นเรียน การแยกคะแนนสอบตามรายวิชา การแยกสินค้าในร้านตามประเภทของสินค้านะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สี่นะครับ การบันทึกข้อมูลลงสื่อ Media นะครับ เป็นการจัดเตรียมข้อมูลให้อยู่ในรูปของสื่อ หรืออุปกรณ์ที่อยู่ในรูปแบบคอมพิวเตอร์นะครับ สามารถเข้าใจและนำไปประมวลผลได้ เช่น การบันทึกข้อมูลลงในจานแม่เหล็ก หรือเทปแม่เหล็กนะครับ เพื่อนำไปประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนการนำเข้าข้อมูลนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับก็คือขั้นตอนการประมวลผลข้อมูลนะครับ หรือ processing นะครับ processing ก็คือเป็นกระบวนการจัดการกับข้อมูล เพื่อให้ได้เป็นสารสนเทศ โดยนำข้อมูลที่จัดเตรียมไว้เข้าสู่คอมพิวเตอร์ เพื่อทำการประมวลผลผ่านซอฟต์แวร์สำหรับประมวลผลต่างๆ จนกระทั่งได้ผลลัพธ์ที่เป็นสารสนเทศที่ถูกต้องและตรงตามความต้องการ โดยการประมวลผลนั้นอาจเป็นการคำนวณ การเรียงลำดับข้อมูล การสืบค้นข้อมูล การรวบรวมข้อมูล การสรุปข้อมูล หรือการปรับปรุงข้อมูลก็ได้นะครับ อันนี้คือในส่วนของ processing นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือขั้นตอนการนำไปใช้ประโยชน์และแสดงผลลัพธ์นะครับ หรือ output นะครับ output ก็คือเป็นการนำไปใช้ประโยชน์และการแสดงผลลัพธ์ เป็นขั้นตอนหลังจากผ่านกระบวนการประมวลผลแล้ว ซึ่งเป็นขั้นตอนในการแปลผลลัพธ์ให้ออกมาอยู่ในรูปแบบที่สามารถเข้าใจง่าย หรือสามารถส่งต่อและนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้ เช่น การนำเสนอในรูปแบบรายงาน การนำเสนอในรูปแบบแผนภูมิ เช่น รายงานแสดงยอดขายรายเดือน รายงานแนวโน้มยอดขายไตรมาสถัดไป รายงานแผนภูมิระดับผลการเรียนเฉลี่ยของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือความหมายของขั้นตอนการแสดงผลลัพธ์นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการประมวลผลข้อมูลผลการเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับจำนวนสามห้องนะครับ ในขั้นตอนแรกก็คือขั้นตอนการเตรียมเพื่อนำเข้าข้อมูลนะครับ เตรียมข้อมูลผลการเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามจำนวนสามห้อง โดยการลงลงรหัสข้อมูลของรหัสนักเรียน และจัดกลุ่มนักเรียนตามห้องดังนี้นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของห้องที่หนึ่งนะครับ จะสังเกตได้ว่าจะใช้รหัสแทนนะครับ ก็อย่างเช่น รหัสนักเรียนนะครับ คนที่หนึ่งก็จะเป็น เอส ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ คอลัมน์ต่อมาก็เป็นชื่อนักเรียนนะครับ คอลัมน์สุดท้ายก็คือเป็นผลการเรียนนะครับ อันนี้คือผลการเรียนของนักเรียนชั้นม สาม ห้องที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นผลการเรียนของนักเรียนชั้นม สาม ห้องที่สองนะครับ ในส่วนของรหัสนักเรียนเขาก็จะเรียงลำดับลงมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นผลการเรียนของนักเรียนห้องที่สามนะครับ ซึ่งนักเรียนทั้งสามห้องเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สิบเจ็ด คนนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สองนะครับ ก็คือขั้นตอนการประมวลผลข้อมูลนะครับ ประมวลผลข้อมูลทั้งสามห้องนะครับ สิ่งที่เพิ่มมาก็คือแถวนี้นะครับ แถวสุดท้ายผลการเรียนเฉลี่ยของแต่ละห้องนะครับ อันนี้ของห้องที่หนึ่ง ห้องที่สอง ห้องที่สามนะครับ ผลการเรียนเฉลี่ยได้มาจากไหนก็คือได้จากการเอาผลการเรียนทั้งหมดนะครับ ของในห้องนั้นมาบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนของนักเรียนในห้องนั้น อย่างเช่นห้องที่หนึ่งมีอยู่ห้าคนนะครับ ก็หารด้วยห้านะครับ ก็จะได้ผลการเรียนเฉลี่ยก็คือ สามจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ห้องที่สองมีอยู่ทั้งหมดหกคนนะครับ ก็เอาผลการเรียนทั้งหกคนมาบวกกัน แล้วหารด้วยหกจะได้ผลการเรียนเฉลี่ย สองจุดเก้าหก นะครับ ห้องที่สามมีนักเรียนทั้งหมดหกคนนะครับ ก็นำผลการเรียนทั้งหกคนมาบวกกันแล้วหารด้วยหกนะครับ ก็จะได้ผลการเฉลี่ยของห้องที่สามก็คือ สามจุดศูนย์สอง นะครับ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนการนำไปใช้ประโยชน์และแสดงผลลัพธ์นะครับ เขาก็จะนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์โดยการแสดงผลลัพธ์ในรูปแบบของแผนภูมิแท่งได้ดังนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนภูมิแท่งผลการเรียนเฉลี่ยของนักเรียนทั้งสามห้องนะครับ แท่งสีฟ้านี่ก็คือห้องที่หนึ่ง สีส้มนี่ก็คือห้องที่สอง สีม่วงก็คือห้องที่สามนะครับ ทีนี้เราก็จะดูได้ง่ายนะครับว่านักเรียนห้องไหนที่มีผลการเรียนเฉลี่ยมากกว่ากันนะครับ หรือนักเรียนห้องไหนที่มีผลการเรียนเฉลี่ยที่น้อยที่สุดนะครับครับสรุปเนื้อหาในวันนี้ก็คือนะครับ ขั้นตอนการประมวลผลข้อมูลด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ แบ่งออกเป็นสามขั้นตอน ได้แก่ หนึ่ง ขั้นตอนการเตรียมเพื่อนำเข้าข้อมูลหรือ Input นะครับ สอง ขั้นตอนการประมวลผลข้อมูลนะครับ หรือ Processing นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ อันที่สามก็คือขั้นตอนการนำไปใช้ประโยชน์และแสดงผลลัพธ์ก็คือ Output นะครับสำหรับวันนี้พ่อครูก็นำเสนอบทเรียนเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ